สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับเอกอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เอกมีหนังสือใหม่ๆนะครับในหมวดการเงินการลงทุนหุ้นนะครับผมจะเป็นหนังสือเล่มไหนนะครับผมเดี๋ยวตามเอกมาชมกันเลยเอาละครับหนังสือที่ว่านะครับก็หนังสือเล่มนี้เลยนะครับผมกลยุทธ์เก็งกำไรเทรดระยะสั้นนั่นเองนะครับผมหนังสือเล่มนี้นะครับมีวิธีการครบครันเลยนะครับสำหรับการเริ่มต้นของการเทรดระยะสั้นนะครับเพื่อหวังผลกำไรและทำได้ในทันทีนะครับผมการเทรดระยะสั้นนั้นนะครับมีความเสี่ยงที่สูงนะครับแต่มีผลประโยชน์ให้เก็บเกี่ยวได้มากมายเลยนะครับผมผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเทรดระยะสั้นนั้นได้สร้างรูปแบบที่จำเป็นนะครับสำหรับการ เทรดเดอร์นะครับผมโดยเน้นความได้เปรียบและเสียเปรียบนะครับเพื่อให้สามารถไปถึงจุดสูงสุดนะครับได้เลยนะครับผมซึ่งคุณ LARRY WILLIAMS นะครับได้นำเสนอความรอบรู้เกี่ยวกับการตลาดนะครับในหัวข้อนะครับตั้งแต่การเก็งกำไร volatility นะครับ blackout ไปจนถึงรูปแบบกำไรนะครับ Larry นะครับเขาได้อธิบายพื้นฐานของการเข้าสู่ของการเทรดนะครับให้ประสบความสำเร็จได้อย่างเชี่ยวชาญเลยนะครับผมซึ่งรวมถึงการอภิปราย การเคลื่อนไหวของตลาดนะครับวัฏจักรที่สำคัญจะออกนะครับผมจากการเทรดเมื่อไหร่และถือไปอย่างไรให้ชนะนะครับผม รวมถึงนะครับผมการวิเคราะห์เชิงลึกถึงกลยุทธ์การเทรดระยะสั้นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดด้วยนะครับผมหนังสือเล่มนี้นะครับจะเป็นนะครับหนังสือนะครับและเป็นผลงานเบื้องต้นที่ออกแบบมาเพื่อช่วยนะครับ ให้นะครับนักลงทุนรุ่นใหม่ๆนะครับที่เต็มไปด้วยความหวังนะครับผมและใช้ประโยชน์จาก ตลาดนะครับได้มากที่สุดนะครับเพื่อใช้ในการเทรดระยะสั้นให้ประสบความสำเร็จนะครับและมีกำไรได้สูงสุดนะครับผมหนังสือเล่มนี้นะครับราคานะครับจากปกติอยู่ที่640 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดมีบัตรสมาชิก ซีเอ็ด Card ลดทันทีเลย 5% เหลือเพียง608 บาทเท่านั้นเองนะครับผมหนังสือเล่มนี้ได้จัดวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน Sbook Center ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับผมและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากจะติดตามข่าวสารนะครับก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับของร้าน Sbook ทุกสาขาทั่วประเทศได้เช่นเดียวกันนะครับผมคิดถึงหนังสืออย่าลืมคิดถึง C1 ด้วยนะครับวันนี้เอกต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ